สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าทุกกระแสนะครับถาโถมมาแบบเต็มๆเลยโดยเฉพาะกระแสของซันวงศธรแล้วก็แพรวพราวแสงทองนะครับซึ่งตอนนี้ยกให้อันดับหนึ่งก็คือแพรวพราวรองลงมานะครับก็คือบิ๊กฟินแลนด์นะที่มีกระแสต่อเนื่องกระแสต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันเองนะครับต้องค่อยๆดูอย่างมีสติ นะครับใช้วิจารณญาณนะไม่ต้อง ดูว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบคนนี้ฉันไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือประมาณว่าเราลุ้นได้เชียร์ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องเข้าใจนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับความถูกต้องและขึ้นอยู่กับการตัดสินของศาลนะอันนี้ก็คือ พูดไปแล้วเนาะว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรศาลว่ายังไงยังไงนู่นนี่นั่นนะครับคือต้องรออีกสักพักนึงก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จมันต้องให้เวลาเขานะครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยคือทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเป็นแพรวพราวเนี่ยทุกคนมั่นทั้งคู่เลยนะ <laughs> รวมถึงแฟนคลับนะครับแฟนคลับใครแฟนคลับมันใช่ไหมแฟนคลับซันแฟนคลับแพรวพราวแฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์ทุกคนมีความมั่นใจในการประกาศศึกครั้งนี้นะไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนอะมันก็จะมีแต่ได้กับไม่ได้ สูญเสียกับไม่สูญเสียอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าถ้าให้แอดพูดนะครับก็คือเราเห็นใจคนที่ได้มรดกจากญาติแล้วก็เป็นการสืบต่อจากญาติบรรพบุรุษที่มีให้แก่เรานะครับนี่คือเรื่องบ้านเราให้คนอื่นได้ไหมมันเสียดายอะนะมันรู้สึกเสียดายรู้สึกว่ายังไงศาลก็ต้องอนุเคราะห์บ้างก็ต้องเห็นใจบ้างอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่เราจะ คิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าทางบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยด้วยรายได้อะไรต่างๆภาษีเขาก็จ่ายเขาก็ครบทุกอย่างเขาไม่เคยบกพร่องนะครับแล้วก็การอยู่กินทุกอย่างเนี่ยศาลก็จะมองหมดเนาะว่าใช้ชีวิตยังไงลำบากหรือเปล่าถ้าลำบากมากๆอันนี้คือเจรจากันได้แต่ด้วยความที่ว่าระดับบิ๊กฟินแลนด์น่ะ เจ้าของผับอะนะครับเจ้าของร้านกาแฟ แล้วก็มีอะไรอื่นๆอีกอะหุ้นส่วนอะไรอีกอะนะครับซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะพอมีพอกิน แล้วก็ถึงขั้นร่ำรวยเลยแหละนะ พอกินร่ำรวยมีเงินทำอะไรก็ได้หมดนะครับมีลูกน้องมี connection ที่ดีแล้วก็โอเคนะแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะครับส่วนด้านของ พ่อน้องซันอันนี้ก็ละเลยไม่ได้เลยนะเพราะว่า จริงๆมีคนไม่ชอบน้องซันไงว่ามายุ่งกับแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นติ่งบ้าบ้าบอคอแตกอะไรเงี้ยแหละที่เข้ามาคอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์ไม่ดีอ่ะคือ ประเภทคลั่งรักอยากให้กลับมาคืนดีกัน คุณพอเถอะนะคุณเหนื่อยนะครับแอดดิวเหนื่อยมากเหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งแบบเชียร์คนนั้นเชียร์คนนี้จิ้นคนนั้นจิ้นคนนี้นะครับเขาเป็นคู่จิ้นจนเป็นแฟนกันจนจะไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวก็แต่งงานกันแล้วนะเดี๋ยวเรื่องแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวมาพูดกันครั้งหน้านะครับว่าแต่งยังไงอะไรอย่างนี้นะครับนะเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนไม่ต้องไปปัญญาอ่อนบอกให้กลับมาคืนดีกันกลับมาอยู่ด้วยกันอย่าเพ้อครับนะอย่าเพ้อ เข้าใจไหมครับ อย่าเพ้อ สระเอพอพานไม่โทออ่างครับอย่าเพ้อนะ พ่อน้องซันล่าสุดนะครับก็กล่าว ว่าจะไม่แล้วนะ ไปสะดุดตาอยู่เพจหนึ่งหาว่าเราไม่มีสมบัติให้ลูกไม่มี มรดก มีไม่มากหรอก แต่ก็มีอ่ะ อันแน่แผ่นดินบ้านเกิดที่เก็บไว้ให้ลูกโดยตรง เอาแน่ คุณน่ะมีไว้ฝังตัวเองบ้างไหม เรื่องชาวบ้านน่ะคล่องจังแต่หลังบ้านตัวเองคงมีแต่หนอนเต็มไปหมดแล้วมั้งชีวิต นะครับเขาเรียกว่าหนอนขึ้นสมองนะสมองเป็นสิ่งที่ไม่ดีสมองเน่าๆนะครับ เราไม่ได้ดูถูกใครเนาะแต่เราแค่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็เท่านั้นแหละใครอยากรับก็รับไปนะเราไม่สนใจอยู่แล้วเรามีความมั่นใจเรามีความคิดที่เหมือนกับคุณพ่อธนาธรอย่างหนึ่งนะ แกเป็นคนที่รักลูกมากเป็นคนที่ในกรณีเนี้ยอะ เรื่องศาลเรื่องการตัดสินใจของสองฝ่ายนะครับคือแกจะพยายามจะไม่เข้ามายุ่งแต่ทำไมคนหลายคนนะครับที่ไม่ชอบซันเนี่ยกับแพรวพราวเนี่ยต้องไปแขวะคุณพ่อธนาธรตลอดเลยนะเขารักลูกก็ทำเพื่อลูกนะครับ คุณรู้ไหมว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยผู้ชายอ่ะ คือถ้าจะหาให้ดีอ่ะทำไมไม่หาให้รวยไม่หาให้ประสบความสำเร็จไม่หาให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนโง่นะฉันก็สามารถหา คู่ชีวิตที่เก่งฉลาด แล้วก็สตรองได้อย่างแพรวๆหรือคุณไม่โอเคอ่ะ คุณชอบผู้หญิงแบบลำบากปากกัดตีนถีบ แล้วคุณสะใจเหรอ ยังไงแบบนี้เหรอแล้วคุณรู้สึกดีเหรอ ผู้หญิงจะเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นถ้าเจอคนที่ ไม่มีความมั่นใจนะครับ เราต้องมี power ถูกไหมเราก็ต้องสร้าง แฟนของเราหรือคนที่เราคบเนี่ย ให้เขาทำให้ได้ในบางสิ่งบางอย่างเขาต้องรู้หน้าที่แต่ซันเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนฉลาดนะครับเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อจู่โจมเพื่อความรักอะไรต่างๆมันมีเส้นทางสตอรี่ความรักมันมีเรื่องเล่ามันมีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีๆพราวปริ้งน้องซันแล้วก็เรียกน้องซัน come on come on เข้าห้องจบมันไม่ใช่นะครับ คุณไปอ่านนิยายมากไปหรือเปล่าคุณไปเสพอะไรปัญญาอ่อนนะไม่เอาไม่เอาเลิกคิดแบบนี้นะครับเลิกฟุ้งซ่านเลิก มองอะไรที่มันปลอมๆมองอะไรที่มัน fake เลิกเถอะเรามองเรื่องจริงครับเรียลิตี้ทุกอย่างเรามองชีวิตจริงครับ นะอย่าไปใส่ร้ายเขาพ่อน้องซันนะจะมีที่หรือจะไม่มียังไงแฟนคลับเขาก็รัก เพราะว่าการมีที่ดินกับการที่ไม่มีที่ดินเท่ากับว่ามรดกถูกไหม มันไม่ได้สำคัญเท่ากับความรักความห่วงใยที่เติมเต็มให้กันตลอดเวลา แล้วก็ความจนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรักกันมากขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราผ่านความลำบากมาด้วยกัน ถึงแม้เราจะแยกจากกันนะครับ อย่างแพรวพราวกับน้องซันก็ไปอยู่ด้วยกันนะสร้างบ้านใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็เป็นครอบครัวของเขาที่แยกตัวออกไปนะความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังอยู่ ก็ยังให้ความรักกับแพรวพราว กับซันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเขารักลูกสะใภ้ของเขานะ คุณแม่น้องซันเนี่ย นะครับ อยู่เป็นครอบครัวได้ หรือจะอยู่ออกมาแยกออกมาเป็นสองคนเป็นครอบครัวก็ได้ เพราะทุกคนเข้าใจกันก็จบแล้วไม่มีอะไรนะ ส่วนคนที่ไม่จบก็คือเรา บรรดาอวตารนะครับ ที่ยังคงโบยบินแล้วก็หายไปหายมาแวบไปแวบมาอยู่อย่างนี้นะฮะไม่เข้าใจว่าเป็นกระสือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้แล้วชอบโผล่มาตอนกลางคืนด้วยเนาะออกมาหากินออกมาหาว่าคนอื่นเขาเนี่ยนะคือแบบไม่ชอบอะ แอดดิวไม่ชอบเลยอะพูดตรงมีใครที่ชอบเหมือนแอดดิวบ้างอะ ไม่มีส่วนมากคือไม่ชอบ นะ แล้วบอกนี่บอกเลยแล้วว่านี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าจะชอบก็ เป็นเรื่องของการหาข้อมูลแปลกๆหรือเอาอะไรมาเสิร์ฟให้ตลอดในช่วงดึกๆเราอ่านเนี่ยบางทีเราตลกนะว่ามันไม่ใช่ความจริงถึงมันจะไม่ใช่ความจริงเนี่ยเราก็วิเคราะห์ได้นะเพราะว่าเราจะได้รู้ไงทุกคนจะได้รู้เหมือนกันว่า เราคิดเหมือนกันหรือเปล่าเราพูดออกไปเนี่ยเราวิเคราะห์เหมือนกันหรือเปล่าสรุปก็คือข่าวปลอมข่าวเฟกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะอย่างพ่อน้องซันอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอ่ะเขาจะมีให้ลูกหรือไม่ให้ลูกหรือจะมีที่ดินเท่าไหร่สุดท้ายซันก็ยังเป็นแฟนกับแพรวพราวอยู่ดีนะครับเขาจะได้กันยังไงเขาจะมีที่มีทางกันยังไงมันไม่สำคัญเท่ากับหัวใจไม่สำคัญเท่ากับความรักนะครับนี่บอกเลยว่าไม่ใช่ลิเกนะไม่ได้ติดลิเกมาจากพ่อธนาธรนะครับนะแต่บอกไว้เลยว่ามันคือความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ แฟนคลับทุกคนต้องพอได้แล้วนะเพราะว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงคือเรื่องของเขาเขาจะโพสต์หรือจะมีที่ดินไม่มีที่ดินหรือยังไงเขามีสิทธิ์ของความเป็นพ่อแล้วก็มี ความรักให้กับลูกอย่างเต็มเปี่ยมนะครับคุณอย่าไปหาว่าเขานะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการดูถูกซึ่งกันและกันคุณก็เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับนะว่างๆก็หาอะไรมาทำบ้างจะได้ไปฟุ้งซ่านนะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ